วันนี้เราก็อยู่ใน Murderer Mastery 2 กันอีกแล้วนะครับ หรือที่คนปกติชอบเรียกกันว่า MM2 นั่นแหละทุกคน ถ้างั้นเราจะไปเล่นกันเลยนะ โดยถ้าสมมุติว่า ผมได้เป็นฆาตกรแล้วก็ ผมจะไล่ฆ่ามันให้หมดเลย ล้อเล่นล้อเล่นนะ เอาล่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะ กดเถอะ กดติดตามมันง่ายกว่าการทำข้าวผัดอีก เข้าใจ ก็รอก่อนเผื่อ โอเค โอเค จะได้เป็นไร โอเค เป็นผู้บริสุทธิ์ฮะ แล้วเรามาอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย เกมจะเริ่มใน โอเค ใครที่มันไม่น่าไว้ใจบ้างเลยเนี่ย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงอีเวนต์นะทุกคน ก็จะมีคนมาเก็บลูกบอลอะไรพวกนี้ เดี๋ยวเราหาจุดบั๊กแอบหนีก่อน มันไม่มีจุดบั๊กหรอวะ ดูจากช่องพี่จูน้อยมานั่นเนี่ย ดูเหมือนว่าเราต้องเก็บเงินแล้วก็เก็บลูกบอลให้อีเวนต์พวกนี้เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยชอบเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเยอะมากเท่าไหร่อะนะ ยุบ เอ๊ะไอคนนั้นดูมีเงี่ยนงำแปลกๆนะ เอ๊ะ เฮ้ยเมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ใคร เมื่อกี้ใคร เฮ้ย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 ฆาตกรหรือเปล่า เฮ้ยหนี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 ทุกคน ดูเราจะมันใช่ฆาตกรไหมเนี่ย โอ้ย ถ้าทรงนี้ใช่เลยฆาตกร แต่มันก็อาจจะไม่ใช่นะ มันก็อาจจะเป็นนายอำเภออะไรแบบเนี้ย อาจจะนะทุกคน คือคำว่าอาจจะ ถ้ามันเป็นจริงๆ แล้วก็ผมจะหนีให้ป่าราบไปเลย เดี๋ยวผมขอหาจุดบั๊กแถวนี้ก่อน โอ้ ติดบั๊ก จากที่จะได้จุดบั๊กกับติดบั๊กแทน เงินแซบๆ เยี่ยม เงินแซบๆโอ
เซราฟิมได้อย่างอิสระ แต่ในตอนนั้นเนี่ยทั้งลูกี้และซาโบได้ทำหน้าตกใจเพราะทั้งคู่ได้หันไปเห็นหน้าของลูฟี่และโซโลเนี่ยที่แสดงออกได้อย่าง
้กระเป๋าเหรียญเต็มแล้ว โอ้ เราจะรอดไหมเนี่ย ขอให้นายอำเภอฆ่าฆาตกรได้เร็วๆเถอะ เอ๊ะ เราเจอศพผู้เสียชีวิตแฮะ เอ๊ะ มันอาจจะปลอมก็ได้นะ โอ้ เราเจอแล้ว นั่นไงฆาตกร เราเจอหลักฐานแล้ว เฮ้ย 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 อย่า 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 เออ ไหนขอไปดูดิ โอ้ มันยังอยู่ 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 ทุกคน ผมตาย โอ้ โอ้ย เดี๋ยวขอดูก่อนว่าในร้านค้ามีอะไรสำหรับเหรียญ What แพงชิบ <coughs> อาวุธ โอ้ แค่อาวุธก็ปาไป แค่อาวุธก็ปาไปตั้ง โอ้ 1,000 แล้วทุกคน ถ้างั้นไว้ ฮะ ฮะ แพง What the fuck ทำไมมันแพงอย่างนี้อ่ะ เฮ้ย มันก็แปลกๆนะทุกคน เออ ก็ โอเค ทุกคน ถ้างั้นผมขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะ บ๊ายบาย หนุ่มเทสดีและใจเกเรทั้งหลาย บ๊ายบาย